สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะมาอธิบายแนวคิดในการทำข้อสอบที่โพสต์ไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เป็นข้อสอบ conversation ช่วงนี้จะโพสต์ข้อสอบ conversation เยอะหน่อยเพราะว่าข้อสอบท้องถิ่นเนี่ยสัดส่วนการออก conversation ตั้ง สิบ ข้อเนาะเพราะฉะนั้นก็จะโพสต์เยอะหน่อยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูข้อแรกกันเลยค่ะ ข้อแรก situation นะคะบอกว่า in the office นะคะก็คืออยู่ที่ออฟฟิศ Andy พูดว่า Would you mind if I switch on the air condition the air conditioner ก็คือ would you mind นะคะ แปลว่าคุณจะว่าอะไรไหม จะรังเกียจไหม ให้ระวังเลยนะ เวลาที่เจอคำถาม would you mind นะคะ เพราะเวลา would you mind ให้ถามตัวเองว่า mind หรือไม่ mind ว่าหรือไม่ว่า ถ้า mind ตอบ yes ถ้าไม่ mind ตอบ no ดังนั้น จะว่าอะไรไหม ถ้าเขาจะเปิดแอร์ ตามมารยาทก็ต้องไม่ว่าใช่ไหม ถ้าไม่ว่าก็ต้อง no ค่ะ อ่า ไม่ว่าต้อง no ก่อนนะ แล้วก็ค่อยไปดูว่าข้างหลังจะพูดว่าอะไรดี ดังนั้นเราดู choice ค่ะ ข้อที่ข้อที่ no นะคะ มีอยู่ข้อเดียวก็คือ no ข้อแรก no go ahead อันนี้แหละนะคะ เป็นคำตอบที่ถูกต้อง ส่วนข้อ สอง oh what a shame what a shame แปลว่าโอ้ยช่างน่าอายอะไรเช่นนี้ ก็ไม่เกี่ยวกับกรณีแบบนี้นะคะ ข้อ สาม บอกว่า yes but I don't like it ว่าอะไรไหม ว่าไหมคะ ตอบ yes ว่าสิ but I don't like it ฉันไม่อยากให้เธอเปิดเลยอะส่วนข้อ สี่ เอาอันนี้ไม่สุภาพเลยนะคะ ข้อ สี่ mind your own business ก็แปลว่า สนใจเรื่องของเธอเถอะคำว่า business นอกจากจะแปลว่าธุรกิจแล้วนะ แปลว่าธุระเรื่องส่วนตัวได้ด้วยนะคะ mind your own business ก็เป็นเหมือนการตำหนินะว่าสนใจเรื่องของเธอเถอะ อย่ามาสนใจเรื่องของคนอื่นเลยอะไรอย่างนี้นะคะ ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อ หนึ่ง ค่ะ อย่าลืมนะเจอ would you mind นะคะ ให้ถามตัวเองว่า mind ไหมนะ ไปดูข้อต่อไปค่ะ ข้อ สอง นะคะ situation บอกว่า Henry is talking to Dan Henry กำลังคุยกับ Dan ค่ะ Henry บอกว่า When did you last go to the um, to a football match เอ่อครั้งสุดท้าย last แปลว่าครั้งสุดท้าย ครั้งสุดท้ายที่เธอไปดูฟุตบอลอะเมื่อไหร่ ครั้งสุดท้ายที่เธอไปดูฟุตบอลเมื่อไหร่ ถ้าเขาถามแบบนี้เราก็ต้องตอบใช่ไหมว่าไปเมื่อไปมาเมื่อไหร่ใช่ไหมคะ มาดูว่าคำถามจะเอ่อเอ้ยคำตอบจะตอบว่าไงดี ข้อ หนึ่ง บอกว่า I saw my friend last week ฉันเจอเพื่อนของฉันเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เกี่ยวกันไหมคะ ไม่เกี่ยวเขาถามหาว่าไปดูฟุตบอลเมื่อไหร่นะคะ ข้อ สอง I went there three weeks ago ฉันไปที่นั่นเมื่อ สาม สัปดาห์ที่แล้วคำว่า ago แปลว่าที่ผ่านมาแล้วนะคะ ฉันไปที่นั่นเมื่อ สาม สัปดาห์ที่แล้วอ่าฟังดูดีนะ ข้อ สาม ค่ะ I'm a big fan of a football match ฉันอะเป็นแฟนตัวยงเลยนะ เป็น big fan นะคะ เป็น big fan ของอฟุตบอลเลยนะ ไปดูทุกแมตช์เลย แต่คำถามเขาถามว่าคุณไปดูมาเมื่อไหร่ เขาไม่ได้ถามว่าคุณชอบไหมใช่ไหม เพราะฉะนั้นข้อนี้ผิดค่ะ ข้อ สี่ นะคะบอกว่า I have never been to a football match ฉันไม่เคยไปดูฟุตบอลเลย ถ้าเพื่อนรู้ว่าเราไม่เคยไป เพื่อนไม่น่าจะถามว่าไปดูมาเมื่อไหร่ใช่ไหม ดังนั้นข้อ สี่ ก็ไม่ใช่นะคะคำตอบที่ตรงที่สุดคือข้อ สอง นั่นเองค่ะ ฉันไปดูมาเมื่อ สาม สัปดาห์ที่แล้วนะคะ ข้อต่อไปค่ะ ข้อ สาม ค่ะ ข้อ สาม situation บอกว่า um, at Peter's house นะคะ ก็คืออยู่บ้านของปีเตอร์นั่นเอง มี apostrophe s แบบนี้ เป็นการแสดงความเป็นเจ้าของนะคะ แปลว่าของข้างหลังอะเป็นของคนข้างหน้า สิ่งของข้างหลังเป็นของคนข้างหน้านะคะที่บ้านของปีเตอร์ ปีเตอร์บอกว่า Hi Jeff Huh, um, come in uh, was it difficult to find my place หวัดดีเจฟเข้ามาก่อนสิ ยากไหมในการหาบ้านของฉัน บ้านฉันหายากไหมนั่นแหละนะคะคำว่า difficult แปลว่ายากนะ เจฟเลยบอกว่ายังไงดี ถ้าเขาถามด้วย was อ่าดูตรงนี้นะคะ ถ้าคำถามขึ้นต้นด้วย verb to be ไม่ว่าจะเป็น is are was were do does ด้วยนะ หรือพวก helping verb ต่างๆอะค่ะ เวลาตอบเราจะตอบด้วย yes หรือ no เขาเรียกว่า yes no question เดี๋ยวอันนี้มีในรายละเอียดค่อยไปว่ากันนะคะ ถ้าเห็นแบบนี้แล้วมันเป็นตัวบอกใบ้ว่าคำตอบต้องตอบด้วย yes หรือ no คือถ้าแปลเป็นไทยอ่ะเขาเพื่อนถามว่า หาบ้านฉันยากเปล่า หาบ้านฉันยากไหม ยากไม่ยากถูกไหม เราก็ต้องตอบ yes กับ no ถูกไหมคะ ดังนั้นหาข้อที่ตอบ yes กับ no ค่ะ เราก็จะตัด choice ได้เยอะเลย ข้อไหนมี yes มี no ข้อ หนึ่ง not at all เท่ากับ no ข้อ สอง how come how come อันนี้ไม่ใช่นะ how come แปลว่า เฮ้ย ได้ไงอ่ะทำไมอ่ะนะคะ ส่วนข้อ สาม where was it ที่ไหนอ่ะ มันอยู่ที่ไหนอ่ะ ซึ่งไม่เกี่ยวนะคะ ส่วนข้อ สี่ yes หายากสิ it was difficult มันยากเลยล่ะ เดี๋ยวจะดูว่ายากหรือไม่ยากก็ไปดูว่าข้างหลังพูดว่ายังไงต่อ ข้างหลังบอกว่า you gave me really good direction gave me really good direction good แปลว่าดี direction คือการบอกทาง นายบอกทางได้ดีอ่ะ ถ้านายบอกทางได้ดีแสดงว่ายากหรือง่าย ไม่ยากใช่ไหม ถ้าเพื่อนบอกทางได้ดีแสดงว่าหาไม่ยาก ถ้าหาไม่ยากก็ต้องตอบ no ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อ หนึ่ง ค่ะ ตามนี้เนาะข้อต่อไปนะคะ ข้อ สี่ ค่ะ situation บอกว่า Tom and John are at the convenience store. Convenience store คำว่า convenient แปลว่าสะดวกสบายนะคะ ถ้า convenience store ก็เทียบได้กับ เซเว่น อีเลฟเว่น อะไรแบบนี้นะคะทอมจะถามว่ายังไงดี แล้วจอห์นบอกว่า อืม I'd like to buy a bar of soap. I would like นะคะ มันเหมือนกันกับ I want to นั่นแหละ ความหมายนะ หมายถึงว่าความหมายนะ เวลาเจอ I would like มันแปลว่า I want to นั่นแหละ แต่ I would like มันเป็นประโยคที่สุภาพมากกว่า เราจะไม่พูดว่า I want to แต่เราจะพูดว่า I would like เพื่อแสดงความสุภาพนะคะ ฉันต้องการที่จะซื้อ soap soap สบู่สักหนึ่งแท่ง อะไรที่มันเป็นแท่งยาวๆ ภาษาอังกฤษจะเรียกว่าบาร์นะคะ อยากจะได้สบู่สักหนึ่งก้อนน่ะ เพราะฉะนั้นคนถามจะถามว่ายังไง จะถามว่ายังไง คนตอบถึงตอบว่าอยากได้สบู่สักหนึ่งก้อน ถ้าเทียบเป็นภาษาไทยก็จะถามว่าอยากได้อะไรมาซื้ออะไรใช่ไหม มาซื้ออะไร เพราะว่าอยู่ที่ convenience store ก็ต้องเกี่ยวกับการซื้อขาย มาดูว่าข้อหนึ่งบอกว่าอะไร What would you like to buy? What would you like to buy? คุณต้องการจะซื้ออะไร และคำตอบตอบว่า I would like to buy เห็นไหม ถามด้วย would ก็ตอบด้วย would คำนี้ apostrophe d นะคะ มาจาก would อืม เพราะฉะนั้นถามด้วย would ตอบด้วย would อันนี้ดูดีทีเดียว แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของการซื้อเก็บไว้ก่อนนะคะ ข้อสอง What do you want to order? What do you want to order? คุณต้องการจะสั่งอะไร คำว่า order คำนี้อาจจะใช้ในการสั่งของหน้าเคาน์เตอร์ หรือว่าสั่งสินค้าต่างๆ ซึ่งถ้าใน convenience store หรือในเซเว่นเนี่ย เราจะไม่สั่งของแบบนั้นใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อ สอง จึงตัดไปค่ะ อีกอย่างหนึ่งเนาะ อันนี้ใช้ want ใช่ไหม แต่อันนี้ใช้ would ก็เห็นความแตกต่างนิดนึงละ ข้อ สาม Where can you buy a bar of soap? Where where คุณสามารถซื้อสบู่ได้ที่ไหน คุณสามารถซื้อสบู่ได้ที่ไหน เราเข้ามาในร้านคงไม่มีใครถามว่าคุณสามารถซื้อสบู่ได้ที่ไหน แล้วคำตอบก็ตอบว่าฉันอยากจะซื้อสบู่ มันก็ไม่ make sense เนาะ ตัดทิ้งค่ะ ข้อ สี่ Why do you want to buy a bar of soap? Why แปลว่าทำไม ทำไมนายถึงอยากจะซื้อสบู่ อันนี้บอกว่าฉันอยากจะซื้อสบู่สักอันหนึ่ง เกี่ยวไหม ไม่เกี่ยวนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อหนึ่งค่ะ นี่ค่อนข้างจะง่ายเนาะ ไปดูข้อต่อไปค่ะ ข้อ ห้า ข้อ ห้า situation บอกว่า Bob and Michael are talking about the movie that they have just seen it. Bob กับ Michael คำนี้นะคะ ถ้าเป็นผู้ชายอ่านว่า Michael แต่ถ้าเป็นผู้หญิงอ่านว่า Michelle นะ เขียนเหมือนกันออกเสียงไม่เหมือนกันนะคะ สองคนนี้กำลังพูดถึง movie พูดถึงหนังที่พวกเขา have just seen ก็แปลว่าเพิ่งจะดูเสร็จ just บวก verb ช่องที่ สาม นะคะ have just บวก verb สาม แปลว่าเพิ่งจะทำเพิ่งจะทำบางสิ่งบางอย่างเสร็จเรียบร้อยนะคะเอ่อบ๊อบถามว่า how did you find the movie? How did you find the movie? คำว่า find คำนี้นะ ถึงแม้ตัวมันโดดๆจะแปลว่าพบ แต่ถ้าเจอประโยค how did you find something มันจะแปลว่าคุณรู้สึกยังไงกับสิ่งสิ่งนี้นะ คุณรู้สึกยังไงกับสิ่งนี้ อย่างเช่นประโยคนี้ก็จะแปลว่า คุณรู้สึกยังไงกับหนังเรื่องนี้นะคะ ทำไมคุณถึงต้องย้ำ เพราะถ้าใครไปแปล find ว่าพบอ่ะคำตอบมันก็มีให้นะ ถ้าใครไปแปลประโยคนี้ว่า คุณเจอหนังเรื่องนี้ได้ยังไง เขาก็มีคำตอบให้ ดังนั้นอยากให้รู้ประโยคนี้นะคะว่า how did you find something แปลว่าคุณรู้สึกยังไงกับสิ่งสิ่งนี้ โอเค ดังนั้นเรามาดูว่าข้อไหนจะตอบได้ถูกต้องและตรงประเด็นนะคะ ข้อหนึ่งบอกว่า it awesome มันเจ๋งมากเลย มันเยี่ยมมากเลยคำว่า awesome นะคะ แปลว่า good แปลว่า cool ดีอะเจ๋งอะเป็นความหมายเชิงบวกนะคะ ก็อันนี้เป็นการบอกความรู้สึกเนาะ แล้วก็ข้อ สอง ค่ะ It found by accident มันถูกพบด้วยความบังเอิญคำว่า accident นอกจากจะแปลว่าอุบัติเหตุนะคะ แปลว่าความบังเอิญ ดังนั้นใครที่แปลคำว่า find ว่าพบว่าประโยคนี้ถ้าแปลว่านายเจอหนังเรื่องนี้ได้ยังไง ข้อหนึ่งข้อ สอง ตอบว่าเจอโดยบังเอิญ เห็นไหม ถ้าเราแปลผิดเราก็จะคิดว่าตัวเองตอบถูกนะข้อนี้ เพราะว่ามันมีคำตอบให้เราด้วยนะคะ ซึ่งจริงๆเราไม่ใช่เนาะ ตัดทิ้งค่ะ ข้อ สาม I found it on the internet นี่ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่ถึงแปลผิดก็มีคำตอบนะคะนายเจอมันได้ยังไง อ๋อ เจอที่อินเทอร์เน็ต อ่ะ ซึ่งจริงๆเราไม่ใช่ ข้อ สี่ I didn't know how to find it ฉันไม่รู้ว่าจะหามันได้ยังไง ฉันไม่รู้วิธีการที่จะหามันได้ยังไง ซึ่งอันนี้ก็ยังคงแปลคำว่า find แปลว่าหา แปลว่าพบใช่ไหม ก็ผิดค่ะ มีข้อเดียวเท่านั้นเลยที่แปลคำว่า find เป็นการแสดงความรู้สึกนะคะ ดังนั้นอยากให้จำไปใช้นะ How did you find it เธอรู้สึกยังไงกับมันนะคะ โอเค ข้อต่อไปค่ะ ข้อ หก แล้ว เป็นข้อสุดท้ายเนาะที่ครูโพสต์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ Situation บอกว่า Jane and Tanya are talking about their plan this weekend. Jane กับ Tanya เนี่ยกำลังคุยกันเกี่ยวกับแผนของสัปของสุดสัปดาห์นี้ this weekend weekend แปลว่าสุดสัปดาห์นะคะ Jane บอกว่า What shall we do this weekend? เราควรทำอะไรดีสุดสัปดาห์นี้ทำอะไรดีเสาร์อาทิตย์เนี้ยนะคะธัญญาบอกว่าอะไรก็ไม่รู้แหละ แล้วเจนบอกว่า let's go to Icon Siam. Let's go to Icon Siam งั้นก็ไปไอคอนสยามกันเถอะ เออธัญญาบอกว่า that's a good idea เป็นความคิดที่ดี เพราะฉะนั้นถ้าเจนถามว่าเราจะทำอะไรดีสัปดาห์นี้ธัญญาจะตอบว่าอะไรดีคะ ข้อ หนึ่ง Do you have any idea? Do you have any idea? เธอคิดว่าไงอ่ะ เธอมีไอเดียอะไรไหมเออ ไหนลองพูดมาซิเธอมีไอเดียอะไรไหม แล้วเราต้องดูว่า เฮ้ย เธอมีไอเดียอะไรไหม แล้วมันสอดคล้องกับคำตอบของเพื่อนไหม สมมติเราพูดว่า เธอมีไอเดียอะไรไหม เธอคิดว่าไงอ่ะ แล้วเจนบอกว่าไปไอคอนสยามกันเถอะคำว่า let's go นะคะ แปลว่าไปกันเถอะไปไอคอนสยามกันเถอะธัญญาบอกว่าเป็นไอเดียที่ดีเลย เราลองต่อกันแบบนี้ ถ้าต่อกันแบบนี้แล้วรู้สึกว่า เอ้ย มันสละสลวยดี ก็เก็บไว้ก่อนค่ะ ข้อ สอง ค่ะ What's about going to school? What's about นะคะ เป็นการ มันไม่ใช่คำถามแบบตรงๆนะ มันเป็นการเสนอความคิดเห็น What's about going นะคะ แล้วถ้า what's about นะ แปลว่าแล้วถ้า แล้วถ้าไปโรงเรียนน่ะ โถสมมุตินะ ไอ้นี่บอกว่า แล้วถ้าไปโรงเรียนล่ะ อืม ไปไอคอนสยามกันเถอะ เป็นความคิดที่ดี มันไม่สอดคล้องกันน่ะ มันไม่ไปในทางเดียวกันในที่เดียวกันนะคะ ดังนั้นข้อนี้ตัดไปค่ะ ข้อ สาม What time would you like to go? What time would you like to go? เธออยากจะไปกี่โมงล่ะ แสดงว่าคนตอบต้องตอบเป็นเวลาถูกไหม แต่อันนี้บอกว่าไปไอคอนสยามกันเถอะ ไม่เกี่ยวกับเวลาเลย ตัดทิ้งค่ะ ข้อสุดท้ายข้อ สี่ บอกว่า Would you like to go to the movie? Would you like to go to the movie? เธออยากไปดูหนังไหม ไปไอคอนสยามกันเถอะถึงแม้ว่าไอคอนสยามจะมี movie ให้ดู แต่ว่าถ้าชั่งน้ำหนักดูแล้วระหว่างข้อ หนึ่ง กับข้อ สี่อ่ะ ข้อ หนึ่ง มันจะมีความสละสลวยแล้วก็สอดคล้องกันมากกว่า แบบนี้เราก็ต้องตอบข้อ หนึ่ง นะคะ โอเคค่ะ นี่ก็เป็นไอเดียเป็นวิธีคิดนะคะ ก็อยากจะให้เอาวิธีคิดไปใช้ แล้วก็มาฝึกกันบ่อยๆนะ เดี๋ยวครูจะพยายามโพสต์เฉลยทุกอาทิตย์นะคะ เพื่อให้พวกเราได้เรียนรู้ไปด้วย เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะประกาศสอบเมื่อไหร่เนาะ โอเคค่ะคลิปนี้ก็คงจะจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้ครูด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ